กล้องเห็นมันยัง นี่มีขนมมีขนม อยากกินไหมอยากกินไหมอ่ะรอก่อนนะ มาเสือเข้ามาลูกเข้ามา เร็วๆอ่านี่เบา อ่านี่เสือเสือเข้ามา เสือเข้ามา ไอ้ขนมใส่นมข้นอร่อยอร่อยนะจ๊ะอืม แม่นี่แบ่งให้ทุกคน อ่า เสือเนี่ยมาทางนี้สิเสือมาทางนี้เออ เออ เออ โห อ้าวอีกอีกนะดู ขนมใส่ นมข้น อ่านี่บาว อันนี้เสือ ให้กินคำใหญ่ๆเลยหมดเร็วๆเฮ้ย ใหญ่เกิน บาวบอกว่าใหญ่เกินแม่ อ้าวโอ้โห กินหมดแล้วเหรอลูก อืม อ่าแผ่นสุดท้ายแผ่นสุดท้ายนะคะ อ้าวเสือ อ้าวบ้าว อ้าวเสือ อ้าวบ้าวเอาเสือไฮไฟกัน อันหนึ่งสองสามไฮไฟแม่โอเค อันนี้ของพี่เสือ หมดแล้วบอแบ